สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเบาหลองกับสวัสดีนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับและก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ทำช่องทาง YouTube ด้วยกันนะครับผมก่อนอื่นเบาหลองขอขอบคุณนะครับทุกๆแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตร2เม็ดนะครับผมงวดประจำวันที่10เดือน11 2564นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับสูตร2เม็ดก็ให้เด่น0เด่น6วิ่งรูดที่6นะครับกับมาเบิดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเนาะส่วนเด่น0นะครับเข้าไปที่01เนาะ0110นะครับแล้วก็06นะครับเลขล่าง ชุด6ตัวตรงๆนะครับแล้วก็1001ตัวกลับนะครับที่ให้ไปเนาะ ส่วน วิ่งลูดที่6นะครับเนาะก็เข้าไปที่06นะครับผม นะครับก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เอา แนวทางไปเป็น ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับเนาะครับเด่น6วิ่งลูดที่6นะครับผม ครับก็ ผ่านไปเนาะสำหรับวันที่8นะครับผมก่อนไปรับชมวันที่10นะครับบอลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวเด่นในงวดนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ยัง บ่แตกต่างจากงวดที่แล้วนะครับเบาหลองยังชอบนะครับผม ยังชอบตัวเดิมอยู่เนาะ สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะครับผมให้ไปเด่นที่ 9แล้วก็6นะครับผมเด่น9เด่น6นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่6นะครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่6นะครับเด่น9เด่น6วิ่งลูดที่6นะครับ เด่น9ก็จะมีนะครับเด่น9ก็จะมี90นะครับ91 92 93 95นะครับผม91 92 93 95นะครับ ส่วนเด่น6นะครับวิ่งลูดที่6นะครับจับคู่ที่ชอบก็จะมี60นะครับ61 62 65 แล้วก็ 69 นะครับผม ส่วน 3 ตัวที่ชื่นชอบนะครับ 3 ตัวที่ชื่นชอบก็จะมี 3 6 1 9 1 6 แล้วก็ 3 6 9 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ส่วนเลขชุด 4 ตัวนะครับ เลขชุด 4 ตัวที่ชอบงวดนี้นะครับผม ก็จะมี 3 6 1 9 นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ว่าตรงใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะครับสำหรับเลขชุด 4 ตัวนะครับผม ส่วนตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบงวดนี้นะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบในงวดนี้มี 91 91 92 นะครับ ส่วน 6 ชอบไปที่ 69 69 นะครับ 65 กับ 60 เนาะ 61 นะครับ ผมยังชอบ 1 นะครับวันนี้ 1 1 ก็ยังคิดว่าน่าจะมา แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่หลักไหนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวที่ชอบนะครับผมก็จะมี 9 1 6 นะครับ แล้วก็ 369 นะครับ เป็นจังไดเนาะครับถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะก็ลองรับชมนะครับเป็นแนวทางก่อนนะครับ หรือว่ายังบ่แน่ใจก็เดี๋ยวรอติดตามโค้งสุดท้ายนะครับ สูตรเลขตารางวันนะครับ ผมว่าบ่ลองจะมีตัวเด่นตัวใดคล้ายกันหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงจังใดก็รอติดตามรับชมนะครับ ในสูตรเลขตารางวันโค้งสุดท้ายเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับเนาะผิดพลาดประการใดบ่าวหลองกราบขอโทษขออภัยนะครับผมกะบ่าวหลองขอขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมบ่ว่าพี่น้องทางสปป.ลาวหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ